สวัสดีค่ะ อันพาชมดอกพฤษภาหรือว่าดอกตะกร้อหรือว่าดอกพระอาทิตย์นะคะ ดอกสวยมากๆเลยนะคะ ดอกพฤษภาก็มักจะออกฝนแรกของปีในช่วงพฤษภาเนาะ ก็เลยนิยมเรียกดอกพฤษภานะคะ ถ้าฝนแรกของปีมาเมษาก็จะกลายเป็นดอกเมษานะคะ ที่บ้านเรียกดอกตะกร้อนะคะ ชื่ออย่างเป็นทางการคือดอกพระอาทิตย์เนาะ ขยายพันธุ์ด้วยหัวนะคะเหมือนหัวหอมนะคะ ดอกมีทรงกลมสวยมากๆนะคะเนี่ยค่ะ อาจจะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ ถ้าแตกหน่อออกไปก็ ก็จะเป็นต้นตะมุตะมินะคะเพื่อนๆ ทรงกลมเหมือนตะกร้อนะคะค่ะ หรือทรงกลมเหมือนพระอาทิตย์นะคะ ที่บ้านเรียกดอกตะกร้อนะคะ บางพื้นที่ก็เรียกดอกพฤษภานะคะ ชื่ออย่างเป็นทางการคือดอกพระอาทิตย์นะคะ